ผม งงอะสิ ทำไมผมกลับมาเล่น granny ผมก็งงเหมือนกัน เพราะว่าทำไมคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมเล่น granny คนดูสองพัน ผมผมลงเล่นๆแต่คนดูเยอะเฉย ผมก็เลยคนน่าจะชอบ มาเล่นกันดีกว่า ผมผมเป็นคนที่เล่นไม่เอาผ่านนะครับผมนะ ผมเล่นเอามัน เพราะว่า granny มันก็น่าเบื่อ ผมเล่นผมเล่นมานานมากแล้วอะเล่นแบบ ผมแทบจะวิ่งไล่ฆ่า granny อะพูดตรงๆ โอเค เล่นอีกก็ได้วะ แต่จริงๆผมก็อยากอยากเล่นด้วยแหละแบบอยากเล่นด้วยแหละ เดี๋ยวนะ เล่นแบบ โอเค ปรับปรับก่อน โอเค ต้องหันให้มันทำมัดแมง โอเคเดน เกมนี้มันก็ไม่น่าไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วอะ ไม่มีแหละ อยู่ไหนวะ โอเค เอาไป รักนักหนาเนี่ย เอา นี่ทำลายข้าวของอีก เอา เร็วๆเดี๋ยว ตัดไปตอนที่มันไปเลยแล้วกัน
Do you want to play hide and seek?
อ๋อ โอเค ผมจะพยายามเล่นให้จบในรอบเดียวไปเลยเพราะว่ารอบที่แล้วทำสอง ทำสอง part เพราะว่า เอ่อ มีคนโทรมาก็เลยแล้วมันตัดไม่ได้ ตัดเท่าไหร่แล้วมันแบบ <coughs> ตัดแล้วมันไม่เนียนอะก็เลยแบ่งเป็นสอง part ไปเลย หัวร้อน แกรนป้าแกนปู่ ทำทำไม โอ้ ผมนี่ถือว่าเป็น คนกาก granny คนหนึ่ง เพราะว่า ผมไม่ค่อยชอบเล่นให้ผ่าน ถึงว่าแล้วก็ผมจำวิธีผ่านไม่ค่อยจะได้ เอาจริงๆผมไม่ได้เล่น granny มานานแล้วแต่อยู่ๆไม่รู้ทำไมอยู่ๆมาอยากเล่น มาอยากเล่นก็ตอน ก็ตอนที่อัดคลิป เล่น granny แล้วมีคนดูเยอะก็คือนั่นแหละ อยู่ก็งงเหมือนกันทำไมคนดูเยอะ โอ้ยเนาะ ตามอยู่นั่นแหละ รักอะไรนักหนา โอ้ โอเค ความสนุกได้เริ่มต้นละ เฮ้ย ตกใจเงา ตกใจดำๆนึกว่า granny โอเค อย่ามานะ อยู่ไหนวะ รอมานี่ก่อนแล้วกัน จะได้รู้ เอา เร็วๆ โอ้ เห็นวะ โอ้ย เบื่อเว้ย อุ้ย อืม อยู่ไหนวะ เฮ้ย เมื่อกี้ลืมดูว่ามันเดินไปทางไหนอะ มาอีกรอบ granny ขอโทษที ขอโทษที่เล่นกาก granny ขอโทษ ชักจะรำคาญแล้วนะ โอเคมา ต้องดอกรัวๆนะครับผมนะ ผมชอบลืมว่าผมอัดคลิปผมก็เลยต้องขยันพูดนิดนึง ไม่นิดนึงอะ มา ขอให้มันไป เลขหนึ่ง ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะออกทางประตูไหน เดี๋ยวนะ เราจะชิ้นส่วนจดกัน อ๋อ วางไม่เป็นที่เดี๋ยวก็ลืมอีก เราได้ยินเสียง โอเค ความมันมันจะเริ่มแล้ว ได้เวลาไล่ฆ่า granny มันหมดความน่ากลัวของแกแล้ว แกโดนี่โต
Want to play hide and seek?
I N C กรุ๊ปไม่ให้หนีครับ ไม่ให้หนี เดี๋ยวรอรอเจอมันนี่เว้ย ผมจะวิ่งแบบจุ๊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 บโอ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะโอ้ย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 เฮ้ยโอ้ตกใจหมดเฮ้ยอะไรนะว้าวเอ้ยโอ้ยแล้วเมื่อไหร่จะได้หยิบเนี้ยเฮ้ยผมนี่เอเนียโชคเกเลยนะผมนี่คลานวอล์กเลยนะ โอเค ผมรู้สึกเบื่อ เพราะผมรู้สึกว่า ไม่รู้จะไปหาของได้จากไหน ผมจะเริ่มจริงจังละ เดี๋ยวนะเมื่อกี้แกนี่มันตายไปตอนเลขกันแล้ววะ ตายไปตอนกี่โมงวะ ลืมดู สวยแล้วไง ผมว่าตายแน่เลย โอเคเดียน ต้องเอาอันนั้นมาใช้ตรงนี้ น่าจะได้ค้อน ผมรอแกนี่อยู่เกิดอยู่นั่นเนี่ย นั่นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ แกนี่เป็นเกมตลก โอ้ โค้ด error code blah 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 code แต่ก่อนเกม granny ที่ผมเล่น เอ่อ มันไม่ได้ยากขนาดนี้อะผมแบบ speedrun ห้านาทีก็เสร็จแล้วอะ ตอนนี้คือแบบ โอ้ทำอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด แล้วมันก็มีตั้งสามภาค ซึ่งผมก็ผ่านมาหมดแล้วทุกภาค แต่ผมขี้เกียจอัดคลิปเล่น แต่ก็น่าจะอัดแหละ ตอนนี้ ไหนมาดูซิเราจะได้อะไร น่าจะได้คอร์สไม่ก็ Engine Part ขอได้คอร์สแล้วกัน เออ นั่นแหละ ค้อนดีที่สุดแล้วมั้งเนี่ย ค้อนกับปืนเนี่ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันถ่ายไปตอนไหนนะ ลืมดูอีกแล้ว สวยแล้วไง ผมต้องรอยิง granny อีกรอบหนึ่ง ผมกลัวมันเกิดอะ เฮ้ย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  ดีนะไม่ขึ้นไปก่อน เอา เออ ผมนี่อย่างตึง บ่มีอีหยังมาพังทลาย ความ เอาลืมดูเวลา granny ตายตอนไหน โอ้ยไงเงาแท้ หืม ต้องอะไรขึ้นไปก่อนดีวะเนี่ย ผมจะขึ้นไปชั้นสามนะครับผมนะ ขึ้นไปเอาอะไรไม่รู้ ไปดูก่อน ไม่จำเป็นต้องไปอ่ะ ไม่จำเป็นต้องไปเอาอ่ะ อืม ปิ้ว อืม ไม่ช่วยอะไรเลย เดี๋ยวค้อนก่อน ตกใจ ที่ว่าไปค้อนอยู่ไหน มันเกิดยังวะ นั่นไง ซ่อนก่อน เดี๋ยว ผมโปรเกิน นะอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนี่หว่า เรามาโยนหัวของใส่หัว granny กันดีกว่า ปะ ปะ อืม วิ่งตัดหลัง มาเจอกันจ้ะ granny จ้า เราต้องปิดประตู ว้าว อันเนี้ยจุ๊บ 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 โอ้กุญแจรถบลาบลาบลาโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันเนี้ยจุ๊บ ผมนี่ smooth บูดบูด criminal เลย อ่า เป็นไง ดับ granny ดับ ทำอะไรไม่ได้ ดูนี่มันจะตียังไง เนี่ยแหละบั๊กใหม่ บั๊กใหม่ granny อันนี้ อันนี้ผมสาบานเลยว่าผมคิดค้นด้วยได้ด้วยตัวเองนะครับนะ เพราะว่าผมอยากทำแบบนี้มาตั้งตั้งแต่ ตั้งแต่รู้จัก granny ผมพยายามทำแบบนี้แต่ว่า ตอนแรกมันทำไม่ได้ เดี๋ยวทำอะไรให้ดู นั่นอย่าว่าละ นี่ผมอยู่รอดมาสิบเจ็ดนาทีแบบไม่ตาย ไม่เป็นไรนะ มาเล่นชิวๆ ภาคนี้ผมยังแบบ พอรู้เรื่อง ว่ามันเล่นยังไง แต่ภาคสองนี่แบบลืมสนิท สนิทเลย เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ หนีก่อนดีกว่า งั้นผมขอลองทำบั๊กนี้หน่อย
Do you want to play hide and seek?
ถ้าทำได้ก็เจ๋งอะ อย่า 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 อ้าว เฮ้ย อ้าว เดี๋ยว แกนี่ แกนี่ เดี๋ยว ไม่คิดว่ามันจะบัก ไประบาย แบบ โอ้ยแคปคัท เจ๋ง ทีนี้ผมก็ชิลเลยไม่ต้องมานั่งเก็บ shotgun ละ Bye granny ไอ้กาก แต่ผมผมไม่เคยใช้บั๊กนี้นะ ผมไม่เคยผ่านเพราะแบบนี้ว่ะอันเมื่อกี้นี่ผมทำเล่นๆนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเราถือตุ๊กตาจะเป็นยังไงวะ เกมนี้ก็คือผมยังไงผมก็ไม่เล่นได้ผ่านนะครับผมนะ ถ้าผ่านก็คือผมไม่ได้ตั้งใจเพราะว่า เอ้าแล้วนี่ไม่ใช่คาเอ้า โอเคนะครับผมนะ งั้นผม จบ part แค่นี้ก็ได้หวังว่าน่าจะพอใจ ที่ผม เล่นผ่าน เอ้ย ผมที่ผมเล่นนะครับผมนะ เพราะว่าผมอยากไปเล่นอย่างอื่นบ้าง แต่ถ้าเกิดขอกันก็อาจจะ เล่นนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ ไปละ บาย เย่เอ้ยเอาไปทำปกคลิปดีกว่า เออ